สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
สวยวันสวยคืน ช่วงหลังๆมานี้สาวญาณิ ท็อปไลน์ดูจะสวยละมุนตุ้นขึ้นมากๆ งานนี้ข่าวลูกทุ่งไม่รอช้าไปล้วงแคะแกะเก่าที่มาที่ไปของความสวยของสาวญาณิมาฝากกันค่ะ
ทำอะไรมาบ้างอะคะ เอ่อทำตาค่ะ แต่ว่าอันแรกอะอันแรกคืออันแรกที่ทำศัลยกรรมเลยคือจมูก จมูกนี่เป็น basic เลยนะเดี๋ยวนี้การทำจมูก แต่มันจะไม่ basic ก็ตรงที่หนูทำอันที่ห้าแล้วเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยอันที่ห้าค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มีทำคางบ้างนิดนึง แล้วก็ทำตาค่ะ มีแค่นี้อ่าแล้วก็ส่วนอื่นก็คือธรรมชาติ แต่ว่าไปเก็บแก้มนิดนึงว่าแก้มเยอะ
มีจะทำส่วนอื่นในร่างกายอีกไหม
ไม่มีนะคะ ไม่เคยคิดไม่ไม่คิดไม่อยากทำอย่างอื่นอ่ะเพราะถ้าเกิดแบบว่าหน้าอกอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ใช่แนวแบบเซ็กซี่ไงหนูก็เลยบอกว่าอาจจะมีแบบว่าในนิดหน่อยๆเขาไม่เรียกว่าศัลยกรรมเรียกว่าเสริมให้มันดีขึ้นแบบเก็บแก้มอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ แต่ว่าอันอื่นยังยังไม่คิดทำไม่มี
หน้าเราไม่ทำละ
ไม่ทำแล้วค่ะ
ฉีดอย่างเดียว
แค่อยากไปฉีดนิดๆหน่อยๆพอ <laughs> เอาให้เรียวขึ้นเออแค่นั้น
โหงวเฮ้งเราเปลี่ยนมาตั้งแต่เราไปทำตาทำจมูกอะไรอะจมูกอันที่ห้าเนี่ย
เปลี่ยนค่ะ คนทักเยอะมากว่าแบบว่า ยิ่งถ้าเวลาออกคอนเสิร์ตอ่ะมันก็จะแต่งตัวแบบแต่งเต็มกว่านี้ แต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะเหมือนว่าเปลี่ยนไปเลย เขาบอกว่าเออมีหลายคนทักว่าโหงวเฮ้งดีขึ้น ราศีดีขึ้น เขาก็เลยบอกว่าไม่ไม่อยากให้ทำอะไรแล้ว แค่แบบว่าเออทีนี้ก็เหลือเรื่องการแบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็แค่แบบว่าให้มัน เออดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะๆเลยค่ะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเรื่องความสวยความงามก็เป็นของคู่กันกับผู้หญิงอยู่แล้ว ทำแล้วดีทำแล้วชอบก็เต็มที่ไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย